ກິນຫຍັງນີ້ ກິນข้าวละ ตาตา มินจะให้หยังกินมื้อนี้
เจ้าซอกเบิ่งอยู่ในตู้เย็นมีหยังล่ะเอาออกมาสู่ลูกกินโลด
แล้วเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่ เจ้าคือบ่หาหยังให้ลูกให้ผัวกินแหน่
ข้อยคาจดเลขอยู่อย่าฟ้าววนนะ
สิซื้อเลขอีกเหรอวะ มันจักงวดละเดือนนี้นี่นะ เจ้าก็สิซื้อแต่เลขแท้ของอยู่ของกินบ่หาให้ลูกให้ผัวกิน โพดเนาะเจ้านี่เนาะ
เจ้าสิคัดโศกคัดลาภข้อยเฮ็ดหยังมื้อนี้แหละข้อยสิถืกให้เจ้าเบิ่ง
ข้อยสิท่าเบิ่งเด้อ มันบ่มีหยังกินนี่นะ ไปซื้อของกินข้อยเลยดู ลูกก็ยังบ่ทันได้กินข้าวอ๋อ ซื้อหยังก็ได้มากิน
ฮัลโหล เออ อันเงินค่าเลขบ่ฟ้าวเด้อ เดี๋ยวได้เงินเดือนนำผัวแล้วสิเอาให้
ลงเท่าไหร่
ลงนำหมู่
ไสเจ้าว่าจะถือเลขถืออยู่วะ
บ่ถูก
ว่าแล้วนะ
A few moments later.
เอาเงินให้ลูกไปโรงเรียนดิดู
บ่มีเงินแล้ว
เงินเดือนค่อยหาก็ออกไปของเจ้าอะนะ เจ้าไปใส่เบิด
ข้อยเอาไปใช้ค่าเลขเบิดแล้ว
อีกเหรอวะ อู้ไปลูกไปโรงเรียน
ไผมาวะ อุ๊ยตายแม่หวยมา
บ่แม่นว่าข้อยเว้าได ลงติ มีคนอยู่บ่
มีหยังบ่
มาหาเมียเจ้านะ
มาหาเราเฮ็ดหยัง
มาเก็บเงินค่าเลข
เดี๋ยวสิให้เราเอาไปให้เด้อ มิน เจ้าสิเซาเหรอเซาอ่ะซื้อเลขนี่นะ เจ้าเห็นบอกเขามาถามนี่เจ้านี่นะ คันมือใดมือหนึ่งเขาบ่มีเงินให้เขาเด้เขาสิเฮ็ดหยังกับเฮาเขาสิเฮ็ดหยังกับลูกเฮา ข่อยเมื่อยเด้ ข่อยเมื่อยต้องใช้หนี้ให้เจ้านี่นะ เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยัง เจ้าเลี้ยงลูกอยู่เฮือนเฮ็ดเวียกเจ้าเวียกเฮือนนี่เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังข่อยสิหาเงินให้เจ้าจ่ายถ้าเจ้ายังเป็นแบบนี้อีกนะ ข่อยสิบ่อยู่นำเจ้าแล้วแหละข่อยสิปาเจ้าล่ะข่อยสิพาลูกข่อยไปอยู่คนอื่น และเทื่อนี้เนี่ยมันจะเป็นเทื่อสุดท้าย ที่ข่อยสิหาเงินมาใช้หนี้ให้เจ้าข่อยบ่ไหวกับเจ้าอีหลีแล้ว
ฮัลโหล ตีมื้อนี้ผัวเขาฮ้ายนะสิออกเลขหยังวะเพิ่นว่า